คุณผู้ชม ติดอยู่ในป่า แล้วเราจะมาตามหาคุณลุงคนหนึ่ง ที่เป็นเจ้าของตำนาน คนหลอกผี <laughs> อ่ะไฟได้ไหมเนี่ย ไปเราไปหาคุณลุงกันดีกว่า
ลุงเล็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้ยเขาเกริ่นต้นเรื่องมาบอกว่าเป็นคนหลอกผี
ก็มันเป็นอย่างนี้ครับการใช้ชีวิตของการแสดงเนี่ย ทำอย่างไรให้คนตื่นเต้น
จ้า
ทำอย่างไรให้คนกลัว
อ่า
เขาเข้ามาเขารู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีเรื่องราวที่น่าทัศนาหลายอย่างแต่อยากให้ทุกคนเข้าไปดูเอง
จ้า อ่า
นะครับ หลายรายการที่อยากมาทำกับเราแต่เราลอยบอกเลยว่ารายการลุยกองข่าวเป็นอันดับหนึ่งที่เข้ามาถ่ายทำกับเรา
ค่ะ
การทำบ้านผีนี้เหนื่อยครับ
ค่ะ
เราใช้เวลาสร้างถึง5 วัน
โอ้
กับโรงโบราณ
ค่ะ
นะ ให้ทุกคนดูแล้วอิงกับความจริง
จ้า
ว่าเข้าไปในบ้านผีสิงนั้นมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ไม่ใช่แง่เดียว10 บาท
เออ
ของเราเป็นเรื่องราวของการแสดงเราบินมาแล้ว5
จ้า
ประเทศอาเซียน
อ๋อ
นะจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้นำเรื่องราวเหล่านี้มาให้ได้สัมผัสว่า ผีไทยน่ากลัวที่สุดในโลกคือผีแม่นาค
อ๋อ
นะ
เออใช่ใช่
และวันนี้ นะเรื่องราวของผีแม่นาคเราได้นำเรื่องราวนะจากภาพยนตร์เรื่องนาค คือผีนางนาคนะครับที่อยู่ด้านบน
ตรงเนี้ยเหรอลุงเล็ก
นะครับ องค์นะ
อ๋อแม่
เราให้เป็นครูของภาพยนตร์ผี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ และอีกหลายเรื่องนะครับซึ่งมีความจริงในการแสดงนะเรานำเรื่องราวแห่งภูตผีวิญญาณสิ่งลี้ลับมหัศจรรย์หลายต่อหลายแบบเข้ามาสู่ห้องการแสดง
จ้ะ
คนเห็นผี
ลุงเล็กทำมาประมาณ20 ปีได้ไหมคะ
ว่าครับ
กว่าเลยเหรอ
ร่วม30 ปีแล้ว
ค่ะ
ครับเพราะผมทำภาพยนตร์สมัยก่อนกำกับแสงสีเสียงภาพยนตร์นั้น
จ้ะ
ก็ตั้งแต่ปี 2522 นะครับ
โอ้ตั้งแต่หนูยังไม่เกิดเลย
ลูกๆก็ยังไม่เกิด
เอ้ย
<laughs> มันเป็นความรัก
ค่ะ
นะเพราะว่าการได้แต่งเอฟเฟกต์การได้ทำให้คนกลัวตื่นเต้นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของชีวิตที่เราทำยังไงให้คนกลัวเรา
จ้ะ
แล้วแอบมานั่งหัวเราะในใจนะบางครั้งผีเราเนี่ยมันโดนกระทืบโดนกระทืบโดนกระทืบ มันโดนกระทืบบ่อยที่สุด <laughs> เพราะอะไรที่ผีโดนกระทืบเดี๋ยวเข้าไปชมข้างใน
ค่ะ
นะครับว่า ความกลัวของคนนี่แหละมันทำให้จินตนาการ108 1,009แต่ทุกอย่างคือเรื่องโกหกทั้งเพ
อ๋อ
นะพูดไปก็โกหก ความจริงอยู่ที่ไหนต้องเข้าชมด้านใน
อ๋อ
นะครับ ทีนี้ ทุกอย่างเราต้องมีครู
ค่ะ
นะครับผีแต่ละตัวมันเป็นผีตำนาน
ค่ะ
แต่ละตัวนี่เกือบ30 ปีทั้งหมด ซึ่งผมได้สร้างด้วยหุ่น
ค่ะ
นะสร้างหุ่นขึ้นมาเองทั้งหมดวันนี้เราเสนอเรื่องตอนบ้านผีเด็ก
อ๋อ
นะเราก็เลยนำหุ่นเรื่องราวต่างๆเด็กพวกนี้ช่วยเราครับเขาช่วยเรา เพราะว่า ไม่มีผีพวกนี้อ่ะมันไม่มีความน่าดู
ค่ะ
เราให้น่าดูตั้งแต่หน้าโรงให้สยองตั้งแต่หน้าโรง นะรายการมันถึงเกิดได้
อ๋อ ค่ะ
บ้านผีเด็กคืออะไรนะครับอยากให้เข้าชม
อ๋อ อ๋อ
นะเพราะนั้นด้านหน้าจึงประดับประดาด้วยหุ่นผีเด็กๆมันเป็นหนึ่งเดียวในเมืองไทยอ่ะที่อยากอนุรักษ์ไว้
ลุงเล็กเล่ามาแบบนี้แล้วอยากเห็นข้างในลุงเล็กพาชมก่อนได้ไหมคะ
จะ อยากให้ชมข้างใน
จ้ะ
นะครับ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
ได้ครับ
โอเค
ได้ครับ
ลุงเล็กนำก่อนสิ
ได้สิ
แค่เสียงหัวเราะแกก็น่ากลัวแล้วอ่ะ เปิดข้างหน้ามาก็ผ้าสามสี
อย่ามองข้ามคนหน้าบ้านนะ คนนี้เขาจะเฝ้าไม่ให้คนอื่น มาทำร้ายพวกเรา
อ๋อ
นะครับ ด้านนี้เลยครับ
อันนี้เปิดเผยได้ใช่ไหมลุงเล็กไหม
ได้ครับได้ไม่เป็นไรครับ
โอ้โอ้โอ้
มันลึกลับหน่อยนะครับ
ลุงเล็กมีอะไรมาโผล่ไม่มีเซอร์ไพรส์นะ
ไม่มีครับ
ลุงเล็กค่ะอันนี้คือแบบเป็นตั้งแต่โบราณโบราณเขาเป็นแบบนี้เหรอคะ
เราใช้จัดฉากเอาครับทำอย่างไรก็ได้ให้คนกลัวเรา
อ๋อ
นะครับ
โอ้
ทางนี้นะครับพอมาปั๊บ เอ้าทางตัน
อ่า
นะครับ คนประมาณถึงนี้ โหตันนี่หว่าไปไม่ได้บางคนปีน นะครับบางคนออกไปนี้พอออกไปนี้ปั๊บผีดักหน้าอยู่แล้ว
อ่า
เขาก็จะหมุนอย่างเนี้ย
อ่า
นะครับนี่คือเรื่องราวของ ทำอย่างไรคนกลัวเอาออกไปช่องที่ไม่ตัน
ช่วงนี้ตัน โอ๊ยแค่เห็นอย่างนี้ก็กลัวไม่อยากเดินแล้วอ่ะ
มาเถอะ ไม่ต้องกลัวตายแน่นอน
โอ๊ย
มาเลยลูกมาเลย
เฮ้ยลุงเล็กหายอ่ะ
นี่อยู่ลูกอยู่
โอ๊ย ลุงรับอ่ะ นี่ลุงเล็กเล่นกี่ชั่วโมงเนี่ยถึงจะออกได้เนี่ย
นะ
ลุงเล็ก
จ๋า
ว้าย
เดินมาเลยครับ นี่ครับ <laughs> นี่คืออีกทางหนึ่ง
โอ้
นะครับห้องนี้เป็นห้องโลงเราเรียกห้องโลงคือห้องที่เขาสิงสู่นะครับเป็นอีบัวคลี่เราคิดห้องนี้ว่า
ค่ะ
ห้องอีบัวคลี่ผีตายโหงในโลงแตก
ค่ะ รักทุกคนรักทุกคน
มาเลยครับมาเลย
ลุงที่เนี่ยน่ากลัวหนูว่าหนูไม่ไหวแล้วใกล้ถึงทางออกยังอ่ะลุงจ๋า
ใกล้แล้วลูกใกล้แล้วนะต้องลุ้นกันใหม่อีกทีหนึ่งเอามาเฮ้ยเฮ้ยโอ้
เหรอ ว้าย
กูใจหัวใจจะวาย
ขนาดเจ้าของโรงยังกลัวเลย
โอ้ ย
โอ้ยลุงจะถึงทางออกหรือยังเนี่ยว้ายอะไรวะ เหนื่อยอะลุงหัวใจจะวาย
ก็ เวลาเราถูกหลอกเราเป็นยังไงบ้าง
กลัวไงลุง
เราลองหลอกคนดูมั่งไหม
เฮ้ยดีเลยอ่ะชอบ
เดี๋ยวลุงแต่งหน้าให้พอประมาณ
จ้ะ
เข้าไปหลอกข้างในกัน
เหรอแล้วหนูจะโดนตีไหมเนี่ย
ใกล้เคียงใกล้เคียง แต่สวยๆอย่างนี้ผีชอบครับผีข้างในชอบคนสวย
อ๋อ
คนดูก็น่าจะชอบเช่นกัน
จ้ะ
โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปด้านหน้ากันเลย
ไปเป็นนักแสดงผีกันไป
ชมลุยกองข่าวทาง True4U ช่อง 24 แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วย คุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลือทุกที่เลยจ้า